ถูหญ้าป้าลุงนะลูก โดย บ่เข้าไปลูก มันเปื้อน มีแต่ขี้ฝุ่นนะ บ่เข้าไป มาพี้ มาพี้ สบายดี สบายดีพ่อแม่พี่น้อง สบายดีสู่ผู้สู่คน สู่หม่องสู่บ่อน พบพ้อกับช่องน้องแคทคือเก่าพี่น้อง ในยามเช้าๆ มื้อนี้ก็พาไก่น้อยจอมป่วนเข้ามาทำบุญ คือสิมาป่วนอยู่วัดแหละพี่น้อง เข้ามาทำบุญให้แม่ใหญ่มางเนาะ อ่ะ ถูหญ้าลูก ถูหญ้าป้าลุงก่อน ลูกหล่า ถูหญ้าป้าลุงแน่ มา อีแม่ถือให้ผ้าแพรนะ คาแต่ผ้าแพร ถูหญ้าก่อนลูก บายบาย อย่าพาลงวัดนะลูกหลา ถ่าแม่ใหญ่ดำก่อน ปิ้นหน้ามา สบายดีป้าลุง โอ้ ตายลูกกู อ่ะ ถูหญ้าบัดนี้ ล้มพี่น้องเอ้ย <laughs> คาแต่ผ้าแพร <coughs> ถูหญ้านะแม่ลูกหลา ถูหญ้างามๆ มึงดูหะ อ่ะ ถูหญ้างามๆ ก่อน จั่งไปหาแม่ใหญ่ดำนะ อยากไปหาแม่ใหญ่ อยู่เทิงเฮือนพุ้น ขี้ฝุ่นเฮือนเจ๊ไส้แดก ฮ้องแม่ใหญ่ อ่ะ ถูหญ้าดูลูก โอ้ย แม่ แม่ เสียงกะเสียงยาปู่เพิ่นเปิดธรรมะอยู่วัดเนาะพี่น้อง ก็ขอโทษขออภัยหลายๆ คอยลูกคอย มันสิล้ม เออ มันสิตก โอ้ย บ่นั่งได้ลูก บางนั้นมีแต่ขี้ดินนะ ส่งเปื้อนบ่แล้ว มา อีแม่ปาดให้ มาไว้ มาไว้ลูกหลาไว้ อีแม่ปาดให้ แอะ เบิ่งดูหาในมือน่ะ น่ะ แม่ใหญ่ดำสิลงมาเลย เอ้า ถูหญ้าก่อนบัดนี้ อ่ะ ถูหญ้าไว้ๆ ลูกหลา ไว้ๆ คนหูไว้ๆ ฮ้องแม่ใหญ่นะ อยากดมหอยบ่ อยากดมหอยแม่ใหญ่ดำบ่ เออ <laughs> อยากดมหอยแม่ใหญ่ดำบ่ <laughs> แม่ใหญ่ดำลงมาเลยนะ อ่ะ ถูนะแม่ลูก จะแอ อ่ะ ถูหญ้าในกว่าเฮ้ย ป้าลุงบ่แพงดอก เห็นแนวนี้นะ บัดขี้คร้านก็บ่ได้เฮ็ดได้พี่น้อง โอชีมาลูก น้ำในไฮ่น้อยใช้ได้แอกหั่นเด้
ยายเอามาทางนี้เนาะ
เฮ้ย น้ำเต็มกระพุ้ยอยู่
จะพ่อเลี้ยงหาบ่เห็น
ถูหญ้าป้าลุงก่อน มาไว้ ไปหาจับไม้จับตอกแล้วบางมีแต่ขี้พุ่นนะ
โอ้บ่ได้เอาเทียมเข้ามานำมาจุดอันนี้ขึ้น โดยเนี่ยอ่ะ
เอามาให้แม่
เอาไปให้แม่
ดีแท้ก็ไปทำงานเลี้ยงงัวเรียบร้อย พอเดือนเลยได้นี่เนาะหมอไปนี่เดือนปลายเลย
บ่แม่นเดือนปลายเลย
หมอไปได้เดือนปลายได้เด้ มูลแม่ใหญ่มั่ง เขาเหม็นขึ้นแม่นเขาฮักไปเบิดหรือบ่แม่ แม่นเขาฮักไปเบิดหรือบ่ ก็ยังว่าเขาเหม็นบักละลายนะ
มันมีเงินให้จ้ะ มันก็ไม่ขึ้น
เขาเหม็นขึ้นพี่น้องใบมันตายหมดละ กดไว้ปลูกใหม่บัดเดือนหก เอ้ามาหุงต้นนี่เบิดยามใดวะ ไปย่างลูกถูหญ้านะไหมให้ถูหญ้ากะหือ บัดข้าน
โอ้ยดอกไม้มันจะได้
ถูหญ้านะแม่ลูกหือ
สบายดีพี่น้อง มันบ่ได้ฮดได้เฮ็ดดอกกันมากับเจ้า
โอ้ยย่าง ย่างน้ำลังมาใหญ่ <coughs>
ไม่ใช่ป่ะนี่
บ่ นั่งใครไว้เห็นยังเนาะอะนะ
เออ
พี่น้องเฮือนเจ๊สายแดก นั่
ต่างๆว่า
งใครไว้หรือว่าเขางัดเนาะ ขโมยขโจรงัดบ่เนาะ
อย่าพาไปลูกอย่าพาไปเบิ่งเบิ่ง
บ่ว่าตี้นางสิมาใครไว้น่ะเป็นไปบ่ได้
อืม
บ่มันยังแหนนอยู่ ยังมันอันนั้นออก
หลอกบ่อยู่
หลอกบ่อยู่ มันหลอกบ่อยู่
จักหลอกหรือบ่
ลมตีแล้วมันออก
ไปลูกไป
บ่มีคนอยู่แล้วแต่มันสิเป็นแหละ โอ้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 
ตลาดเขาไม่ใช่
โอ้ตายลูกโอ้ยแม่ใหญ่ก็ได้ พี่น้องเอ้ย
เบิ่ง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 
ลูกลูกลาลูก
หลุดมือแม่ใหญ่แม่ใหญ่จับก็ได้ มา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 เขานะใช่อ่ะรอดรอดไปแม่จะแป้นให้อ่ะโอ้ย
กินขลุมขลุม
เอาแล้วนั่นนะกระเจน
เอาเลย
โอ้ย
จอมป่วนพี่น้องบ่ได้เว้นแม้แต่อยู่วัดโหน
สร้างบุญสร้างกุศลนำกันพี่น้องเฮา
จะแม่นสะอาด
ถือว่ากระเบื้องนี่ก็มาแล้วเนาะ สีก็งามพี่น้อง
เออ
ว่าจะโน่แห้งแล้วเฮ้ยกาย
ไอ้เต้นกับมาอะทูย่าดูลูกโด
ใหญ่อยู่ดอกเนาะ หัวหน้าช่างใหญ่เพิ่น
ยทูย่า โดย
พอกระมอนเนาะ เอาจังหน่อยสิได้เรียบเรียงรายชื่อพี่น้องเนาะ
โอ้ย เอาถอดแน่หมวกนะลูกอยู่ในวัดนะถอดหมวกแน่ลูกหลา
คน บัดนี้เวลา
สิลงมาหากันโด
ยังมีเวลาอยู่เนาะเฮาก็จะได้
ย โอ้ยผุนไอ้เติ้น
ผ่าน รายชื่อเนาะ
ผุ น อะถูบังคับกะถูคืออ้ายมึงดูหาลูก ถูคืออ้ายมึงดูลูกหลา โดยบังคับก็เป็น
ศิริวัฒน์เฮาคืออยู่ไกลแท้
โหนโหนทางไหนก็เป็นทางนี้ก็เป็น คนเก่งมีแต่คนเก่งโดยบัดเมื่อบังคับสิเมื่อน้ำยาติงบ่
เบามีนี่เนาะ แต่ละเจ๊บ่ได้ขาดเลยเนาะ
เออบัดเมื่อน่ะสิเมื่อน้ำยาติง
ถือว่าเพิ่นก็เป็นเจ้าศรัทธาอีกหนึ่งได้ประกอบส่วนเนาะในงานเฮาแต่ละครั้ง พร้อมด้วยน้องรับประกอบเฮา
บ่ไปลูกหลาบ่ไปป่วนพี่น้องเอ้ยอยู่ซื่อๆบ่ได้เป็น
ถือว่า100,000 กีบ เนาะรับประกอบก็แสนบ่พอเลย50,000 กีบเนาะ ถือว่ารวมแล้วก็150,000แล้วนี่เนาะ
จอมป่วนอย่าเฮ็ดแต่มันลูก
เอาถือว่ามื้อนี้ยอดเฮาสิได้เท่าใด
โอ้ <laughs> อาจับไว้ให้อีกได้เออวิ่งไปถีบออกแต่กันแล้วไปจับใส่กันไว้ <laughs> แน่ผู้ โอ้
เดือน3แล้วเดือน3พอกัน
อ่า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  อ่า
ตีไก่และวันประหาร
ถอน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 
มื้อนี้มันอากาศหนาวกะยอดกงหลายๆพี่น้องเฮาเนาะ
เออ อ้ายนำเออไอ้เบิ้นนำเออ
เอา คือปลาหน่อยให้มันได้หลายพี่น้องเฮาอุปโมทนาส่วนบุญส่วนกุศลเนาะ
ถ
เสริมสูร้างบุญญาบารมีเพิ่นว่าเสริมบุญเสริมกุศลสะดอกข้อต่อชะตาต่ออายุ
อ่ะนั่งถูดีๆลูก อ่ะนั่งถูดีๆ
เสริมสร้างชีวิตให้แก่ตนเองและครอบครัวนี่คือพ่อคำนี่เนาะเพิ่น ถือว่าเสริมสร้างบุญญาบารมีของเพิ่นนี่เนาะบารมีเพิ่นนี่ก็โอ้ยสีสูงขึ้นกว่าเก่าเลยเนาะ
เพิ่นเบิ่งว่า
ถือว่า